วันนี้มีของมาส่งอีกแล้วครับ อะไรครับดูสิ สั่งของมาเลยนะครับไม่รู้เป็นอะไรเดี๋ยวมาแกะลุ้นกันนะครับ
492พี่พัสดุ
492นะครับ สวัสดีครับบ่าวตีคนเดิมมาแล้วครับวันนี้มาทำรีวิวครับ เดี๋ยวใส่แมสก่อน แมสผม2ชั้นนะครับ วันนี้มาทำรีวิวเพื่อนๆมาดูรีวิวอะไรนะครับสั่งของใน ในไหนเนี่ย สั่งของในอะไรอ่ะตอนสั่งจำไม่ได้ ใน Shopee นะครับสั่งของใน Shopee มาเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าเป็นอะไรนะครับเพื่อนๆไปรษณีย์เพิ่งมาส่งของ J&P Express นะครับเดี๋ยวมาแกะดูว่าข้างในเป็นอะไรนะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันมารีวิวกันนะฮะ ก็มาแกะ เหมือนเดิมไม่คัตเตอร์ตัดจึ๊บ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  คัตเตอร์ตัดจึ๊บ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  ตัวของข้างในเนี่ย ตัดเสร็จแล้วครับมาแกะกันเว้ยข้างในมีอะไรอยู่เพื่อนๆมาดูนะ เปิดจึ๊บ จึ๊บ นี่อะไรครับดูสิ โอ้มี packing อีกชั้นหนึ่ง อันนี้ไม่มีอะไรโบเบนะครับโยน มาดูกันข้างในมีอะไรอยู่ครับผมสั่งไปเมื่อ2 วันครึ่ง นะประมาณ2 วันนะครับได้ ตามที่เขาบอกนะครับ มาแกะอีกชั้นหนึ่ง อ๋อมาอย่างดีนะฮะกันกระแทก ซีนมาอย่างดีนี่ อันนี้อะไรอ่ะ กันกระแทกนะครับพับไว้เก็บไว้นี่เก็บไว้เผื่อใช้งานได้นะครับมาส่งของอะไรส่งของคนอื่น อะไรปลิวเมื่อกี้ อะไรปลิวอ่ะ นี่ เป็นนามบัตรใบขอบคุณนะครับ เขียนว่าขอบคุณคุณลูกค้าที่ไว้วางใจเลือกสินค้าจากทางร้านเมื่อท่านได้ตรวจสอบสินค้าแล้วรบกวนกดดาวและอย่าลืมรีวิวสินค้าให้กับทางร้านเรา ทุกคำแนะนำมาปรับปรุงให้บริการมารับใช้บริการ เพื่อให้บริการดียิ่งขึ้นต่อไปนะครับ ให้กดดาว ให้เข้าไปกดดาวด้วยครับใน Shopee นะครับมีใบขอบคุณ นะเก็บไว้เดี๋ยวไปกดให้ถ้าดีนะ ถ้าสินค้าดีแกะครับ แกะล้วงออกมาดู มันคืออะไรเร็วๆติ๊กตักติ๊กตักโบเบออกมาแล้วมาเลยครับอะไรครับดูครับอะไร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 ครับอุ้ยอุ้ยแอปเปิล นี่ครับ เป็นถุงมือ กับรถ Big bike มอเตอร์ไซค์ผมนี่เองนะฮะเป็นถุงมืออะไรดูซิอันนี้เป็นกระดาษแกะทิ้ง ยี่ห้อนี่ ยี่ห้อ MOTOWOLF นะครับเป็นถุงมือหนังแกะก็ว่าเป็นหนังแกะนะครับตัวนี้เป็นหนังแกะแต่ผมแกะแล้วนะครับ แกะออกจากถุงเรียบร้อยแล้วนะฮะ MOTOWOLF ยี่ห้อ ของ ถุงมือ นะฮะ ยี่ห้อนี้เข้าไปดูใน Shopee คนซื้อเยอะเห็นดาว5ดาวนะครับ มาดูกันถุงมือหนังแกะเป็นยังไง นี่ฮะเพื่อนๆเห็นไหม ถุงมือขับรถมอเตอร์ไซค์ Big bike นะครับ นี่อะไรอ่ะ มีกระดุมมาด้วยกระดุมนี่ ไปล็อกนะครับมีกระดุมล็อกไว้เวลากลัวหายล็อกให้ติดกันได้นะครับ แล้วก็มีสติ๊กเกอร์ แผ่นยี่ห้อตัดทิ้งก่อน ตัดทิ้งจึ๊บ ตัวนี้เป็นถุงมือหนังแกะนะครับเป็นหนังของแกะแท้นะฮะ นะมีนิ้วมีรูระบายเพื่อนเห็นไหม มีรูระบายอากาศด้วยนะฮะมีกันกระแทกตรงนี้เวลาล้มเลยในประมาณนี้ครับ มีตีนตุ๊กแกลอกนะฮะ เหมือนกันทั้งสองข้างนะครับเห็นไหม ถุงมือ แล้วมันจะเล็กไปไหมเนี่ย นะนี่ก็มีการกระแทกนะครับเดี๋ยวลองใส่ดูนะครับ จะเล็กไปไหมเนี่ย ใส่ เล็กหันเข้าก็โอเคไม่เล็กมาก ใส่แล้วไม่เล็กมาก แต่สั้นไปหน่อย เบอร์ L ครับก็วัดผมก็วัดมือแล้วอะประมาณ 8-9 เซนเขาบอกซื้อเบอร์ L ผมก็สั่งเบอร์ L ไป แต่ผมว่านะหนังอะส่วนมากมันจะยืดครับเดี๋ยวใส่ไปแต่ไปเดี๋ยวมันก็ยืดนะครับ นี่ถุงมือหนังแกะเป็นอย่างนี้นะฮะถุงมือขับรถมอเตอร์ไซค์ จริงๆที่ซื้อไม่มีอะไรหรอกครับกลัวมือเนี่ยดำฮะโดนแดด แต่ผมเรียกว่าเล็กไปไหมเนี่ย จะเล็กไปไหม เหมือนนวมต่อยมวยเลยฮะเนี่ย <laughs> แล้วมันจะเล็กไปไหมอ่ะ เพื่อนๆว่าเล็กไปไหมสั่งมาแล้วนะเนี่ย ราคาเท่าไหร่อ่ะ ราคาตั้ง400ดูในกล่องดิ ราคาเหรอฮะในกล่องเขียนไว้ราคา492 บาท นะครับเป็นหนังแกะ มันจะเล็กไปไหม นี่ ไม่รู้เล็กไม่เล็กซื้อมาแล้วนะครับเพื่อนๆนะฮะรีวิวถุงมือหนังแกะนะครับไว้กับรถ Big bike นะฮะเวอร์ซิส650ของผมเนี่ยครับ เดี๋ยวจะขับขี่ไปต่างจังหวัดบ้างแล้วนะครับเพื่อนๆนี่ฮะถุงมือหนังแกะรีวิวนะครับเพื่อนๆ มีรูระบายนะฮะ นี่เห็นไหม ก็โอเคนะใส่แล้วพอดีแต่ ไม่รู้ตรงฝ่ามือเนี่ยบอกว่ามันสั้นไปนิดหรือว่ามันเป็นสไตล์อย่างนี้หรือว่าแบบนี้ของเขา นะครับผมก็ไม่แน่ใจ ไม่รู้มันสั้นหรือเล็กไปหรือเปล่า นะเราก็วัดตามที่เขาบอกว่าวัดขวามือเนี่ยประมาณ 8-9 เซนได้เบอร์ L นะครับ แต่ซื้อมาแล้วนะฮะมันก็ต้องเอาไว้ใช้นะครับถ้าไม่ได้เดี๋ยวก็ว่าอีกทีเดี๋ยวคงจะยืดนะฮะเพื่อนๆนะถุงมือหนังแกะรีวิวเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆตัวไหนก็มาติดตามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะยี่ห้อนี้โอเคอยู่หนังแท้นะฮะ มีรูระบายเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆนะเดี๋ยวมีอะไรสั่งใน Shopee หรือว่าดาซาด้าเดี๋ยวผมเอามารีวิวเพื่อนๆดูนะครับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับรักนะครับทุกคนจุ๊บจุ๊บถุงมือขับรถ Big Bike Versys 650ของผมครับมาแล้วครับเพื่อน bye bye รักนะครับทุกคนจุ๊บจุ๊บ แกะ เดี๋ยวไปเอาไปใช้เลย ลองใช้ดู bye bye